จิกไม่น่าจะต้องเอามาพูดกัน แต่ว่าเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้ว ซึ่งเป็นระดับสามสูงสุดของประเทศแล้วนะครับ สถานศึกษาพอเพียง สถานศึกษาต้นแบบ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้นะครับ เรื่องแรกคือเขียนปรัชญาขาดคำว่าของ ซึ่ง ซึ่งอันนี้สำคัญมาก คุยกันว่าครูทั่วประเทศ สองแสน คน มีคนเข้าใจเรื่องหลักปรัชญาสัก สองหมื่น คน ได้ไหม คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แล้วพวกเราน่าจะอยู่หนึ่งใน สองหมื่น นะ ผมว่า แล้วถ้าเราเขียนไม่ถูกนี่ก็ ก็น่าเป็นห่วงว่าจริงๆมันถึง สองหมื่น จริงเปล่า ที่เราคิดๆกันเล่นๆนะครับ เรื่องสองเนี่ยมี สิบแปด สิบหก โรงใช่ไหมครับ มีสองโรงเท่านั้นที่เขียนภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ซึ่งก็เรื่องสำคัญเหมือนกัน ดอกเตอร์ปิยรสพูดทุกครั้งว่าภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ไม่ได้ย่อว่าภูมิคุ้มกัน หรือภูมิคุ้มกันในตัวเลย เพราะนั้นมันเป็น มันเป็นชื่อเฉพาะที่ไม่ ไม่น่าจะละไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นต้องเขียนเต็มๆว่าภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ สิบหกเนี่ยมีสองโรงเท่านั้นที่เขียนภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ เรื่องอื่นๆ เช่นที่ ที่อยู่ในเรื่องของการวิเคราะห์หลักปรัชญาเนี่ย บางโรงก็อาจจะเขียนไม่ตรงบ้าง แล้วก็สลับที่กันบ้าง คุณธรรมไปอยู่ความรู้ หรือเอาพอประมาณไปอยู่กับความมีเหตุผลอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่สำคัญเท่าไหร่นะ ซึ่งต้อง ต้องพัฒนาเรื่องของคุณ เรื่องของทักษะในการวิเคราะห์ต่อไป ทีนี้ในกิจกรรมการสอนของครูเนี่ย บาง บางคำมันเป็นคำใหญ่ๆที่มันวัดไม่ได้ อาจจะต้องนิยามหรือเขียนให้มันเจาะจงลงไป เช่นคำว่าศักยภาพ ศักยภาพของครู ศักยภาพของเด็ก ศักยภาพด้านไหน ด้านการคิดวิเคราะห์ ด้านของการทำงาน ด้านศักยภาพเรื่องของ ทุนทรัพย์ หรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องเขียนให้ชัดลงไป อีกตัวซึ่งคำใหญ่เหมือนกันคือคำว่าบริบท บริบทมันมีหลายตัว บริบททางสังคม บริบททางเศรษฐกิจ บริบททาง ภูมิประเทศอะไรเนี่ยมันมี มันมีคำที่ใหญ่มากนะครับ อ่า แล้วก็มีบางโรงที่เขียน เค พี เอ ไม่ถูกต้อง คือบางตัวมันไม่ใช่ตัว K ไม่ใช่ตัว knowledge แต่มันตัว attitude เป็น เป็นเจตคติเนี่ย อ่า ก็ต้อง ต้องลงให้มันถูกต้องนะครับ หลายโรงเรียนไม่ได้ ไม่ได้ลงว่าครูใช้หลักปรัชญา ของเศรษฐเพียงที่ยังไงบ้างกับกิจกรรมนั้นๆนะครับ นี่ก็คงเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องของ อ่า ที่ผมตั้งคำถามกับ กับหลาย ไม่ใช่หลาย สักสองโรงได้มั้งว่ากิจกรรมที่ท่าน present อยู่เนี่ย จริงๆแล้วมันกำลังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณ อ่า ไม่ใช่เกิด อ่า อุปนิสัยพอเพียงยังไงบ้าง เพราะว่าจริงๆดูตัวที่ผลที่เกิดกับเด็กเนี่ย มันไม่ได้บอกถึงเรื่องของอุปนิสัย ที่จะนำไปสู่นิสัยพอเพียง มี มี ครับมีแต่เขียนเรื่องของใหญ่ๆกว้างๆวัตถุประสงค์ใหญ่ๆกว้างๆที่ที่มองว่าการจัดกิจกรรมเพียงหนึ่งกิจกรรมมันอาจจะไม่ได้เกิดอย่างที่ต้องการก็ได้ เพราะฉะนั้น ตัวหนึ่งก็คือคำว่าไม่ชัดเลยก็คือทุกกลุ่มเลยไม่ชัดเลยนะครับก็คือว่า อุปนิสัยพอเพียง ที่ท่านจะพัฒนาในกิจกรรมที่ท่านนำเสนอมา เพราะฉะนั้นที่เด่นก็คือเรื่องการวิเคราะห์หลักปรัชญาสามห่วงสองเงื่อนไข ก็เด่นว่าโอเคว่าท่านวิเคราะห์ได้ถูกต้องแต่อุปนิสัยที่ต้อง ที่ที่เป็นหัวข้อหลักที่เรามาประชุมกันวันนี้มันยังไม่ชัด ว่ากิจกรรมที่ท่าน present อยู่ด้วยด้วยกระดาษ flip chart เนี่ย กำลังจะสร้างอุปนิสัยอะไรครับขอบคุณครับ คนอื่นมาสิ จบแล้วนะ
พี่กาแฟจะหัวใจวายนะคะ พอดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเทคะแนนให้กัน เอ่อหลายกลุ่มก็ทำได้ดีมากนะคะ มีการนำเอาเพลงพื้นบ้านวัฒนธรรมไทย เข้ามาในการนำเสนอ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะคะ การที่เราจะนำเสนออะไรให้ดึงดูดใจเนี่ยนะคะ วัฒนธรรมไทยเราเนี่ยนะคะ ไปถึงไหนเราจะไปก้าวไกลสู่อาเซียน ความเป็นไทย และความ ดีงามของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทั่วโลกนี่อยากจะเรียนรู้ แล้วเราคนไทยเราภาคภูมิใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราทำแค่นี้เราคงไม่เหนื่อยมาก แต่พระองค์เหนื่อยมาตลอดชีวิตนะคะนั้นเราก็ช่วยกันสืบสานในทางที่ดีๆนำไปให้ถูกต้อง ซึ่งผอ.ประทีปที่ได้ได้นำนำเสนอไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นเป็นมุมมองที่ เราเป็นครูเราต้องถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะ มันจะเกิดศักดิ์และสี ใครที่ รู้จักและพบเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะ เชิดชูครูในทุกเวลานะคะ พี่ก็ขอฝากว่าเราช่วยกัน และในเอกสารซึ่ง ซึ่งทางมูลนิธิให้เราเนี่ยนะคะ หน้าที่ผอ.ประทีป แจ้งเราว่าหลักปรัชญาทำไมต้องมีของ นะคะ น้องๆที่มาใหม่ๆเนี่ยจะได้นำเอาไป ใช้ให้ถูกต้องนะคะ สาเหตุที่ต้องมีของนั้นเพราะเป็นพระราชดำรัสพระราชทาน ในท้ายหนังสือของเล่มนี้นะคะ ก็จะมีซึ่งซึ่งพี่กาแฟเองเนี่ยไปที่ไหนถ้าใครพูดคำนี้ไม่ถูกเนี่ย พี่ก็จะเอ่อเข้าไปเพราะว่าจะมี ตามรอยพ่อถ้าไปงานใหญ่ๆเนี่ยพี่จะมีติดกระเป๋าไปตลอดนะคะ เพราะว่า อยากจะใช้ให้กันให้ถูกต้อง แล้วเราขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้ว เมื่อวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะ ท่าน ดอกเตอร์ศักดิ์สินซึ่งซึ่งท่านก็เป็นตัวแทนของ สำนักพิมพ์โพนะคะ ท่านก็ไปให้ความรู้เกี่ยวกับ การวัดและประเมินผล นะ แล้วท่านก็มี PowerPoint เนี่ยนำเสนอ แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่คำนี้เข้าไป เออก็ทนฟังท่านนะคะ แต่ว่าในแนวทางที่ท่านนำเสนอนั้นก็เป็นเป็นส่วนที่จะช่วยครูได้มากเหมือนกัน แต่ว่าคำนี้ถ้าผิดแล้วก็ถือว่า มันไม่ถูกต้องอะนะคะ พอท่านพอท่านลงจากเวทีมาก็เอารอยตามรอยพ่อเล่มเขียว ซึ่งซึ่งทาง สำนักพระมหากษัตริย์ ที่แจกเราไปนี่นะคะ บางโรงเรียนก็จะมีอยู่แล้ว เราลงไปเปิดดูว่าคำนี้เป็นคำพระราชดำรัสพระราชทาน เราควรจะใช้ให้ถูกต้อง นั้นพี่ก็ต้องขอขอบคุณผอ.ประทีปที่ ที่มาแนะนำพวกเรานะคะ แล้วเราก็กลับไปโรงเรียน นักเรียนเรานำเสนอในส่วนของคำนี้นะคะ ถือเป็นหัวใจสำคัญ แล้วเด็กเราจะมีเสน่ห์ ผู้ประเมินบางคนนี่นะคะเข้ามาประเมินเราเนี่ย บางครั้งยังไม่เข้าใจคำนี้นะคะ นั้นก็ขอเชิญชวนน้องๆ แล้วก็พี่ๆช่วยกันถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้องนะพี่ก็ขอขอบคุณคืนนี้ก็นอนหลับขอบคุณค่ะ